Xin chào สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lightyearvlog กับบัสนะครับ วันนี้บัสพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มกันนะครับ ซึ่งกล่องสุ่มเนี่ยวันนี้ที่จะมาเปิดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็น character ที่บัสชอบมากๆ ใครที่ได้ติดตามดูบัสมาเนาะก็จะเห็นว่าบัสมี faya เนี่ยทุกคอลเลกชันเลยนะครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง heatup collab กับ faya แล้วก็ทำออกมาเป็นคอลเลกชันที่เป็น Happy Birthday อ่ะเป็นครบรอบหนึ่งปีของ faya นะครับ แต่บัสจะบอกว่า หลายๆ คนจะเข้าใจว่านี่คือคอลเลกชันที่ สาม ถูกไหมซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ นี่คือเป็นคอลเลกชันที่ สี่ ของน้อง faya แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยบัสก็ไม่รู้ว่าจะได้ Secret หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคอลเลกชันเนี้ยบัสดูแล้วทุกตัวสวยและน่ารักหมดเลยนะครับ ยังไงไปติดตามรับชมกันเลยครับ นี่กล่องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันเป็น completely seal เนาะเขาบอกว่าวัสดุเป็น พี วี ซี เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มีทั้งหมดน่าจะ สิบ ตัวนะ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ แกะออกมาแล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ มีทั้งหมด สิบ ตัวจริงๆด้วยนะครับ แต่บัสจะบอกว่ากล่องสวยมากนะ รอบนี้เป็นน่าจะเป็นรอบแรกที่ใช้โทนสีเป็นสีส้ม สิบ ตัว มาเรามาดูกล่องเลย นี่ สิบ character สิบ สไตล์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง Secret นะครับ แบบนี้เนาะ ทุกตัวเป็นหนึ่งต่อสิบหมดเลย ก็คือถ้าซื้อยกบล็อกก็คือต้องได้แน่ๆแหละ แต่ว่ามันจะมี Secret อยู่ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งต่อร้อยยี่สิบนะครับ โอเคนะ กล่องน่ารักมากดูดิ เนี่ยและนี่ด้านหลังนะ รอบนี้เรียงจากตรงกลางไปก่อนเลยนะ นี่หยิบกล่องกลางมาเลยครับ ตัวแรก ถุงก็สวยนะเห็นไหมถุงก็จะเป็นสีแบบเหลืองชมพูส้ม เป็นสีที่เป็นแบบ fading อ่ะ สวยมาก ตัวแรกครับ สาม สี่ ตัวแรกก็จัดเต็มเลยอ่ะ ตัวแรกได้น้องสุนัขจิ้งจอกนะครับ นี่ มีแกะเกาะอยู่ด้านข้างด้วยเห็นไหมฮะ เออ เป็นโทนสีเทาชมพูนะครับ ซึ่งสี match กันมากๆเลย แล้วก็มี accessory มาให้นะครับ เป็นน้องแกะอีกสองตัว ก็สรุปแล้วมีแกะทั้งหมดสี่ตัว เนี่ย น้องใส่ผ้าพันคอด้วยนะครับ เป็นผ้าพันคอที่เป็นลายสกอตอ่ะ อุ้ย น้องแกะน่ารักมากอ่ะ ดูดิ น้องตัวนี้ชื่อว่า True and False Wolf Dog นี่ True and False Wolf Dog นะครับ ตัวนี้นะครับ น้องตัวที่สองครับ มา สาม สี่ ตัวที่สองนะครับ อุ้ย ได้ accessory ออกมาก่อนเลย เป็นน้อง เป็นไก่ ไก่หรือนกว่ะ ตัวที่สองได้ตัวนี้ครับ น่าจะเป็นไก่แหละ อืม ชื่ออะไรอ่ะ น้องตัวนี้นะครับ ชื่อว่า The Spirit of Forest นะครับ The Spirit of Forest เดี๋ยวบัสใส่ accessory ก่อน faya ตั้งได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการตั้งแต่อย่างใด นี่อุ้ยน่ารักนะครับ น้องใส่ชุดอินเดียนแดง อันนี้มาให้ดูด้านหลังนะครับ น้องใส่ชุดอินเดียนแดง แล้วก็อันนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็บนหัวเครื่องหัวเขาจะเป็นน้องไก่นะครับ และนี่คือการ์ดของเขานะครับ น่ารักนะ เนาะ แล้วสีสวยมากดูดิ คือเวลาติดเขาเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ตาเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ faya คือหัวหมุนได้เห็นไหม ลูกเล่นของคอลเลกชันเนี้ย คือเวลาที่เราได้ครบทุกตัวแล้วเนาะ มันจะมาจัดกลุ่มให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาจะมีเป็น chapter chapter ไป chapter แรกใครคู่กับใคร chapter ที่สองใครคู่กับใครแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีอธิบายความหมายเนาะ ซึ่งบัตรอ่านมาหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เอาให้ครบก่อนเนาะ สวยมาก คอลเลกชันนี้สวยมากจริงอุ้ย ตัวที่สามก็สวยมากครับ ตัวที่สามได้น้อง Beetle หรือว่าน้องเต่าทองเห็นไหม แล้วก็ที่หัวมีแมลงเต่าทองอยู่ ซึ่งมันติดมาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวบัสดูซิมี accessory อื่นๆไหม ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะไม่มี accessory อื่นๆ นะ ตัวนี้ชื่อว่า เอ่อ Ladybug Butler อ่า Ladybug Butler นะครับ นี่ นี่คือ Ladybug Butler แล้วก็การ์ดของเขานะครับ การ์ดเขาสามารถใช้เหรียญขูดด้านหลังได้ ซึ่งก็ไปลุ้นอีกต่อหนึ่งนะครับ ลุ้นในการที่จะได้แบบได้ secret หรือว่าได้ตัวพิเศษอีกทีนึง แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเอาไปส่งไปไหนอะนะ อืม แต่ตัวนี้สวยมากจริงๆครับ ดูดิ สีคือจัดมาก สีจัดจ้านมากนะครับ แล้วก็ตาน้องเป็นสีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูข้างในมืออะก็จะเห็นว่ามีเอ่อเรียกอะไรอะ เหมือน charm lock ติดอยู่นะครับ แสดงว่าน้องต้องเป็นแมลงที่โชคดีมากๆแน่ๆเลย ด้านหลังก็คือหนุนหินไว้นะครับ เห็นไหมนะ สวยมากนะครับ นี่คือตัวที่สามที่บัดได้นะครับ ชื่อว่าน้อง Ladybug Butler นะ ตัวที่สี่นะครับ อ่ะ สาม สี่ ตัวที่สี่ครับ อุ้ย มาได้ตัวที่บัดอยากได้แล้ว ตัวที่สี่คือน้องต้นไม้นะครับ สวยมากอ่ะ เดี๋ยวใส่ accessory ก่อน ใส่เครื่องหัวนางก่อน ก็ detail ดีมาก คุ้มอ่ะ คุ้มเลยอ่ะ น้องหลับตาอยู่นะครับ Daily Small Tree นะครับ ลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสแต่จริงๆมันก็คือต้นไม้แหละ และที่สำคัญคือ detail ดีมากนะครับ เราดูอันนี้ด้านหน้าเนาะ หันไปด้านข้างปุ๊บ มีนกโผล่มาเห็นปะตัวเหลืองๆมีนกโผล่มานะครับ แล้วก็มีกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีดอกไม้อีก ตัวนี้สวยมากจริงๆครับ แล้วก็แบบคือคุ้มมาก หนักมากนะครับ เนาะ นี่คือ Daily Small Tree ห้านะครับ ตัวที่ห้า คือจริงๆกล่องเนี่ยได้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็แบบยังหาโอกาสเปิดไม่ได้สักทีเพราะเปิดมันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีแต่เวลาอย่างเดียวมันต้องมีอารมณ์ด้วย ตัวที่ห้านะครับอ่ะสามสี่ โหตัวนี้ระยิบระยับมากอะบ้าไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ ระยิบระยับมากเดี๋ยวใส่เครื่องหัวก่อนนะครับ ชื่อว่า นะเห็นไหม ตัวนี้ชื่อว่า Sound of Morning Glory นะครับ Sound of Morning Glory นี่สวยไหมครับ Morning Glory ก็คือดอกผักบุ้งนั่นเองนะครับเนาะก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยในมือเนี่ยถือดอกผักบุ้งอยู่นะครับ แล้วก็ที่หัวของน้องก็มีดอกผักบุ้งด้วยเห็นไหมตัวที่หกครับ สามสี่ โอ้ยตัวนี้ก็คุ้มมากอ่ะ ตัวที่หก ดูดิดูด้านหลัง คุ้มมากแล้วก็ไม่ได้มีอ c เซสซอรี่อะไรให้แต่ว่าเขาใส่มาให้แล้วเป็นดอกกุหลาบครับ นี่เป็นน้องดอกกุหลาบเห็นไหมตัวนี้ชื่อว่า Rose Singer ตัวนี้นะครับน้อง Rose Singer นะครับหรือว่าน้องนักร้องดอกกุหลาบนั่นเองนะครับ ตัวที่เจ็ดครับ อ่าสามสี่ ตัวที่เจ็ดก็สวยมากทุกคน สีส้ม โอ้ยสีส้มเป็นสีที่มาชอบมากอ่ะ น้องนั่งบนไม้แล้วก็มีลูกโอ๊ก ตัวที่เจ็ดเนี่ยชื่อว่า Guarding Pine Cones นะครับ Guarding Pine Cones Pine Cone ก็คือลูกสนนี่แหละนี่น่ารักไหม Guarding Pine Cones บนหัวน้องมีตัวบ้าคิดว่าเป็นกระรอกนะเนาะ น่าจะเป็นกระรอกครับเนี่ยดูอย่างนี้แล้วนึกถึง Ice Age เลยเนาะ เออแล้วก็ detail ก็ทำดีมากนะครับดูด้านข้างดีด้านข้างก็แบบว่าไม้เป็นรูแล้วก็มีลูกสนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับแล้วน้องก็ถือลูกสนด้วยนะครับแล้วก็หัวก็ขยับได้นะครับอืมที่หน้าน้องมีมีเหมือนมีรอยเท้าอ่ะเห็นไหมเหมือนมีรอยเท้าตาน้องเป็นสีน้ำเงินนะครับสามสี่ ได้ตัวอะไรเนาะ มันมีเม่นแล้วก็มีแอปเปิลที่เป็น accessory ครับ ได้ตัวแอปเปิลแน่ๆเนี่ยมีเม่นแล้วก็มีแอปเปิลที่เป็น accessory เป็นเครื่องหัวมันนะครับ ไหนดูสิ ใช่ได้น้องแอปเปิลนะครับสวยมาก สีสวยมากนะครับนี่ น้องเป็นเม่นครับแล้วน้องก็แบบว่ากำลังแทะแอปเปิลอยู่นะครับและบนหัวก็มีเม่นอีกแล้วก็มีแอปเปิลอีกนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็จะมีลูกแอปเปิลที่โดนแทะไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับน้องชื่อว่า Apple Harvest หรือว่าเก็บเกี่ยวลูกแอปเปิลเก็บเกี่ยวแอปเปิลนั่นเองนะครับเนาะ สีสวยมากอ่ะอืมแล้วเป็นสีที่แบบเหมือนเขาคิดมาแล้ว match กันมาแล้วอ่ะมีสีแดงนะครับสีออกส้มๆนะครับน้องคือผมสีน้ำตาลแล้วด้านหลังของน้องเป็นเม่นด้วยนะเห็นไหมนี่คือตัวที่เอ่อแปดนะครับ Apple Harvest ครับ ตัวที่เก้านะครับ มีมงกุฎรู้เลย ตัวนี้คือ Swan Princess นะครับ ตัวนี้ก็คุ้มอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวใส่มงกุฎก่อน นี่ เป็นเหมือนเจ้าหญิงหงส์ดำซึ่งอยู่ในไข่อะครับ ยังไม่ออกมาเห็นปะ นี่ Swan Princess นะครับ Swan Princess หรือว่าเจ้าหญิงหงส์ดำนั่นเอง ตัวไข่ข้างนอกอะมันจะมีลักษณะแบบ กำลังแตกอะพร้อมจะแตกเห็นปะมีรูมีรูอะไรเงี้ยตัวที่สิบตัวสุดท้ายนะ ตัวที่สิบครับ นี่ไงน้องดอกไม้ อุ้ยสวยมากอะ ผมสีเขียวนะครับ นี่นะครับ น้องเอ่อ Fairy Spirit Tree นะครับ Fairy Spirit Tree เขาบอกว่าดอกไม้บนหัวนี่คือดอกระฆังคว่ำนะครับนะครับเขาเป็น Fairy จริงๆแหละ เพราะว่าสังเกตด้านหลังจะมีปีกเห็นไหมด้านหลังจะมีปีกใสๆนะครับ สวยมากเลย ถ้าถามบัสบัสชอบตัวไหนสุดก็แน่นอนบัสชอบตัวที่เป็นน้องต้นไม้นะครับ ซึ่งจำชื่อไม่เคยได้เลยเอาจริงๆน้องต้นไม้คือ Daily Small Tree นะครับ Daily Small Tree คือน้องตัวนี้น้องต้นไม้นะครับ เป็นน้องตัวที่บัสชอบมากนะครับ ทุกตัวคือสวยหมด ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับ เราก็ตั้งโชว์ได้เลย คอลเลกชันที่ใกล้เคียงกับคอลเลกชันนี้ก็น่าจะเป็น twelve Starry Night นะครับ แต่ว่า twelve Starry Night ก็ยังทำสู้คอลเลกชันนี้ไม่ได้นะ คอลเลกชันที่เหมือนแบบพัฒนาขึ้นมาสุดมากอะนะครับ เราจะไม่เปิด จนกระทั่งมันจะมีคอลเลกชันที่ห้าถูกปะ กล่องที่ห้าถูกไหมฮะ ซึ่งเร็วๆนี้ faya ก็จะมีกล่องที่ห้าคอลเลกชันที่ห้าออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องการ matching เนี่ยบัสคงต้องใช้โพยแล้วล่ะ เพราะว่าบัสจำชื่อไม่ได้หมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหก chapter นะครับ มีทั้งหมดสิบตัวถูกไหมสิบตัวนะครับสิบตัวก็จะเป็นห้า chapter และอีกหนึ่ง chapter จะเป็น chapter สุดท้าย ซึ่งเป็นตัว secret นะครับ เดี๋ยวบัสจะขึ้นรูปให้ดู chapter แรกนะครับ ชื่อว่า Invincible Partner in Forest นะครับ Invincible Partner in Forest ซึ่งใน chapter นี้ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ก็คือน้องตัวนี้ Ladybug Butler อยู่ใกล้กันพอดีเลยนะครับ น้อง Ladybug Butler นะครับ แล้วก็น้องเอ่อ Daily Small Tree นะครับ นี่เป็นสองตัวนี้เป็น chapter แรกนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าเจ้าน้องแมลงเต่าทองเนี่ยหรือว่า Ladybug Butler เนี่ยจะเป็นคนที่คอยส่งสัญญาณเตือนทุกคนที่อยู่ในป่าเนาะ หลังจากที่ส่งสัญญาณเตือนเวลาที่มีภัย เวลาที่แบบว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย แมลงเต่าทองก็จะบินครับไปเกาะอยู่ตามต้นไม้ ก็คือน้อง Daily Small Tree นั่นเอง หลังจากนั้นต้นไม้ครับที่ปกคลุมทั้งทั้งผืนป่าให้เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเกิดการสั่นไหว เกิดการสั่นไหวนะครับ เรียกว่านี่คือ chapter แรกคือเป็นคู่สังเกตการณ์นั่นเองนะครับ ตัวหนึ่งคอยส่งสัญญาณ อีกตัวหนึ่งก็คือคอยบอกเพื่อนๆนะครับ ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติแล้ว มีเหตุการณ์ร้ายแรงแล้วอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือ chapter ที่สองนะครับ chapter ที่สองเนี่ยชื่อว่า The Happy Joy Enemy The Happy Joy Enemy นะครับ ใน chapter นี้ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือน้อง Apple แล้วก็น้อง Guarding Pine Cone นะครับ นี่ สอง ตัวนี้นะครับ Apple กับ Guarding Pine Cone คู่นี้เป็นคู่ที่เป็นแบบ The Happy Joy Enemy นะครับ ก็คือแบบตัวนี้ก็ไม่สนใจอะไรแทะ Apple อย่างเดียว ตัวนี้ก็ไม่สนใจอะไรเหมือนกัน กิน Pine Cone อย่างเดียวนะครับ กินลูกสนอย่างเดียวนะครับ เออเธอเตือนอะไรมาฉันก็นั่งกินของฉันไปอย่างเงี้ยครับ นี่คือคู่ที่สองนะครับเขาถึงได้ชื่อว่าเป็น The Happy Joy Enemy นะครับนี่ chapter ที่สองนะครับ ต่อไป chapter ที่สามนะครับ chapter ที่สามเนี่ยชื่อว่า Love Me Love My Dog อ่าลองเดา Love Me Love My Dog เพราะฉะนั้น chapter นี้ก็จะมี สอง ตัวก็คือตัวนี้ครับ มี Swan Princess ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Love Me Love My Dog ต้องมีตัวน้อง dog แน่ๆ True and False Wolf Dog นะครับ นี่คู่นี้เลย คู่นี้เลยนะครับ คู่นี้เหมือนออกมาจากเทพนิยายเนาะเพราะตัวหนึ่งก็คือเป็นแบบว่าเจ้าหญิงหงส์ดำตัวหนึ่งก็คือเป็นแบบหมาป่าที่แบบว่า กินแกะปะหมาป่ากินแกะอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็เหมือนแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแหละ เพราะว่านางเอ่อ Princess Swan เนี่ยคือยังไม่ได้ออกมาจากไข่ เพราะฉะนั้นนางก็จะแบบว่าหาอาหารเองไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ได้รับความช่วยเหลือจากน้องหมาป่านะครับ น้องหมาป่าก็จะคอยแบบหาอาหารมาให้นะครับ คู่นี้ก็เลยเป็นแบบว่าคู่ที่เหมือนกับตัวนี้เป็นตัวแทนของความจงรักภักดีเนาะที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเจ้าหญิงหงส์ดำแบบนี้ครับ chapter ที่สี่นะครับชื่อว่า The Whisper of Forest นะครับ อันนี้แหละเป็นที่มาของเสียงเรียกหรือเสียงกระซิบจากพงไพรจริงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันที่เขาจับมา match กันนะครับ ก็คือน้อง Fairy Spirit Trees นะครับ แล้วก็น้อง Bee Spirit of Forest นะครับ นี่มี สอง ตัวนี้นะครับเขาจับมา match กัน คือ สอง ตัวนี้เขาจับมา match กันเพราะว่าทั้ง สอง ตัวนี้จะเป็น จะเป็น character ที่แบบว่าคอยมอบความโชคดีให้กับผืนป่านะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นคอยเก็บดาวอ่ะ เก็บดวงดาวเก็บความโชคดีต่างๆ มาสะสมไว้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยจับมา match กัน จะมี sound เป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวบัสให้ให้ฟังละกันในคลิปข้างๆนะครับ ก็เขาถึงเรียกว่าเป็น The Whisper of Forest นะครับ เป็นเสียงกระซิบแหละ คือถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแบบนี้ก็แสดงว่า สอง ตัวนี้มาแล้วนะครับ น้องสองคนนี้มาแล้ว ต่อไป chapter ที่ห้านะครับ chapter ที่ห้าเนี่ยชื่อว่า Summer Blossom Scent อ่า Summer Blossom Scent คือฟังอย่างนี้เหมือนกับจะแบบต้องมีกลิ่นถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าต้องมีกลิ่นเนี่ยแน่นอนต้องมาตัวนี้ต้องมาเป็นอันดับแรก น้องดอกกุหลาบของเรานะครับ ก็คือน้อง Rose Singer นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้อง Sound of Morning Glory นี่อยู่ไหนอ่ะ นี่ นะครับน้อง Sound of Morning Glory ตัวหนึ่งดอกผักบุ้งนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งดอกกุหลาบเห็นไหมดอกไม้ทั้งคู่เลยเนาะ แต่ตัวน้องไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ อืม Summer Blossom Scent คือแค่เราเห็นว่าเป็นดอกกุหลาบอะกลิ่นก็ลอยมาแล้วปะแล้วก็ chapter สุดท้ายนะครับ ชื่อว่า Farewell is a new beginning นะครับ หรือว่าการร่ำลาเป็นจุดเริ่มต้นของการพบกันในครั้งถัดไปนะครับ Farewell is a new beginning ชอบชื่อนี้มากเลยอะ chapter ที่ หก เนี่ยจะเป็นน้อง Secret ของเรานะครับ น้อง Secret ที่ชื่อว่า Elf Hotel เดี๋ยวบัตรขึ้นรูปให้ดูเนาะ Elf Hotel เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ดูทรงตัวใหญ่ด้วยนะครับ จะเป็นเหมือนกับที่พักของทุกๆตัวในนี้ครับ ก็เลยเป็นหนึ่ง chapter นะครับ ก็คือว่าใครมีปัญหาอะไรก็จะมาปรึกษาน้องเอ่อ Elf Hotel ตัวนี้ หรือว่าใครต้องการที่พักนะที่พักทางร่างกายที่พักทางใจก็ไปหาน้อง Elf Hotel ตัวนี้ ก็โอเค ครบจบทั้ง หก chapter นะครับ six chapter finish นะครับ เป็น สิบ ตัวที่แบบประทับใจมาก เพราะว่าสวยมากแล้วก็สวยทุกตัว แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ทุกตัวด้วยนะครับสำหรับคอลเลกชันนี้มีใครเปิดได้ Secret บ้างครับ ใครที่เปิดได้ Secret ก็มาคอมเมนต์ให้อิจฉาเล่นข้างใต้นี้เลยนะครับ มาพูดคุยกันว่าชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวนี้หรือว่ามี detail ของตัวอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าถ้าใครมี detail ของคอลเลกชันที่ ห้า มาเพิ่มเติมก็รีบมาบอกกันหน่อยนะครับคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่สวยมากนะครับ น่าเก็บน่าสะสมมากนะครับ แล้วก็วันนี้บัสก็คงต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอ้อก่อนไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปเนาะบัสพูดทุกคลิปเลยอะ่ะ เพราะว่าบัสก็อยากให้ในช่องบัสเนี่ยเหมือนเป็นหนึ่ง community ที่คนสามารถเข้ามาแชร์ความรู้กันได้มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน วันนี้ไปพักผ่อนก่อนครับ บ๊ายบายครับ